สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนออกกำลังกายท่าดันพื้นนะครับ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยทำมาก่อน ให้เราหันหน้าเข้าหากำแพงและเอามือยันกำแพงไว้นะครับ จากนั้นค่อยปล่อยตัว ทิ้งตัวลงไปและดันขึ้นมาครับ ฝึกไปเรื่อยๆจนเริ่มชิน ให้รู้ว่าเรารับน้ำหนักของตัวเองไหว และไม่เกิดอาการบาดเจ็บใดๆขึ้น เราจึงค่อยมาลองกับพื้นดู วางมือทั้งสองข้างลงบนพื้น ก้นไม่โด่งจนเกินไป จากนั้นค่อยๆปล่อยลำตัวลงมาช้าๆ และดันขึ้นนับเป็นหนึ่งครั้ง หากเพิ่งเริ่มทำไม่ควรทำจำนวนที่มากเกินไป เพราะอาจเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นได้ หลังออกกำลังกายเสร็จควรกินอาหารที่มีประโยชน์ และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ